เซียนแบงค์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำข้าวจี่
เริ่มจากการตอกไข่ครับตอกไข่ครับ
เราจะมาตอกไข่กันเลยนะครับ
อ่าครับตอกไข่ครับ
เฮ็ดไปบัดนี้
ไข่แตก
ไข่แตก
โอ้ยต่อใครใครกระแตกหามึงเอ้ย
ตอกไข่กระแตก
เอาเอาตอกตอกเป็นเทคนิคครับ
เออเป็นเทคนิคครับ
เออสิกูสิเดียวตก เออเอาไอ้ปรุงปรุงแม่
ปรุง
เออ
ผงชูรส
อันนี้ผมฉีดรถนะครับ
โอ้ย
แม่งบอก
ตักเล่นๆเลยครับ
มึงใส่หาแม่งเลยใส่เยอะ
หัวโล้นครับ
ใส่กับใส่หลายเด้อ
เออ
เออ ใส่รสดีนะ
รสดีอยู่ใช่
เอารสดีนะย่างกันรสไล่
รุ่นละ นี่เด้นี่นี่รสดีอะ
ใช่ ป้าดยางไก่มันงูตอดกูเด้อ เออจังคน
จังคนครับ มนุษย์ไปก่อน
สวัสดีครับความคนไม่สวนนะครับ
เด็กย่างนี่ไหนวะ เด็กย่าง
อันนี้ผมรสรสดีแล้ว
จังหวะนี้เด้อ
อ่ะ
เพราะว่าสิเสียบแต่ไม่กี้นี่ละ เอาคน
มาตีจังจัง
เราต้องโคลีโคลีแล้ว
ปาดโคเลมาซะ
โคลีเพิ่นว่าเฮ้ยน้ำปลาน้ำปลา
รู้จักไหมครับโคเล มึงจะใส่หลายเด้อเข้มเด้อ
นะครับมาดูลีลาถ้าผมหยอดน้ำปลากันนะครับ
แดกบ่ได้เด้อ เอาไป เข้มเข้มเข้ม อ่าเอ้ยใครยังเหลือสองหน่วยนึง หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ครับไม่ เขาเขาไม่ได้คนแบบนั้นครับเขาคนแบบนี้
ไปไปไป เอาไป
นี่ครับเราก็ เอาข้าวไปจี่เลยนะ
อย่ามาเขาเตรียมไป
เออเอาข้าว
จะมาเอาข้าวนะครับ
เขาแล้วซ้ำนี่บัน
ไป ย่างซ้ำนี่แหละ รู้จักไหมครับ มาเอาข้าวนะครับ
อย่างไงก็
ไม่ได้มาเกี่ยว
เออมาเข้าไปดู
เอามาเมีย ไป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 
แล้วก็เตรียมวัตถุดิบไปที่เตาย่างเลยนะ
มาหาไม้นะครับนี่โอ้ยไม่ก็งัดเอา
เขากี้โซโค
เมื่อกี้โซ ไม่ใช่
เอ
ฟืนฟืนนอกกองนี้นะครับ
ปืนกล่องนี้ครับ
ไม่รู้ว่าหมามาเยี่ยวมาขี้ใส่หรือยังนะ
เออแนวปิ้ง โอ้สวกตาตากล้อง เว้ยเอาเอาเอาไฟสีสั้นเอาเอ้ย
เอา
เอา
ตายดูตาย
ดูไฟแต่
ตายเอาไว้ซื้อก็สิถือไฟช็อตบัดนี้
เฮ้ย เอาไม่ติดูด
โอ้
เออเอา
ปากจริงเอ้ย ไปไป มาแล้วครับจะไปจีข้าว อ่าลองได้ YouTube มาทันเขาว่า
โอ้ยเสียบใส่น้ำกันก็ได้ เพื่อผู้ละปั้น
เอาปูละปั้น มันเสียรสชาติ
ปั้นจน ปั้นปั้นจนเขาเลยอ่ะ
เออเบิ่ง
มาพี่บัดเอาไข่มาพี่บัด
ก็บ่ได้แดก ยี่โยดก่อน
ติดข่อยนะแม่นบ่
บ่แม่นหมาเหี่ยวใส่ไปครับ
ไม่ติด
ฮะ
หมาเหี่ยวใส่
บอกว่าคนล่ะว่าเหี่ยวใส่
เหลืองสักวัน มันเหลืองวัดค้างบุญห้อยแล้วก็ค้างไฟหน่อยเดี๋ยว นั่นคนไปใส่เดี๋ยวนี้ผม
ดูความให้
มาจะมากี่ให้ดู
กว่าจะเข้าได้
ความ
กีเลยเหรอครับ
ตั้งนานเลยถ้าต้องใช้เน็ตถ้าถึงจะเข้าได้เน็ตไม่วันเข้าไม่ได้
ได้เพราะว่าเพราะว่าเน็ตไม่วันเน็ตเก้าบาท
อ๋อ
อุ้ยถ่าดูดูดู
ไทยยังสิบเพราะงานที่ยังเนี่ย
สาม
เออ
ไปน้อย
นาที
ไปโลกสาม
ประมาณสิบกว่านาทีนี่ล่ะ
โลกสามมีบางคนที่ไป ทำไมถึง
ยังอีกบัดนี้
ไป อันนี้คือ
อ่า ตอนนี้กูเล่นบ่ได้ของตัวนั้นมาที่หลังจะสิได้กินก่อนกู
เอาเจ้าขยับไปที่ไป
หน้าตาเป็นตาแดกขนาดนั้น อยากคนไทยมันอันนี้ตัว
เป็นไง
มักบ่อันนี้ตัว
เออแมน
มักหลายนี่
เออ
อันอ่อนโยนอิหยังบ่ค่อยเบิ่งดอกมักอันซุมเว้าอันบ่ม่วน
มันจะเหี่ยใส่ขี้เถ้าแล้วเตี้ย
มันจะเหี่ยใส่ขี้เถ้าแล้วนะ
อืม
บอกบ้านบอกแบ่งบ่อิหยังก็ อันเขาจี้ภาคกลางเขาก็ว่าอันเขาจีนบ่แม่นบ่
เออ
อืม
เออ
อันนี้ข้าวปิ้งเฮ้ย อยากมาว่าสั่นหามเอ้ยบาดเนี่ยใส่เปลือกใส่อัน
อัน
อัน
นี้
เขา
นี้คือข้าวกี
อันนี้คือข้าวจี
เขาหวานหวานหันวะ
เออ
ภาษาอีสานก็กี
กีไม่เรียกปิ้งกี
กี เออ โอ้ย
กีกับปิ้งมันเหมือน
ถ้าจะเรียกข้าวย่างมันก็ไม่ได้ ถ้าย่างไฟมันแรงเกินต้องซุกเถา
ซุกเถาเลยเหรอ
อืมซุกเถาเลยเนาะ
เรื่องถ้วยไข่ได้ผลถ้วยไข่เออวางไว้ไป
ครับ
อันนี้คือ
วางไว้ส้นตีนเลย
ถ้วยถ้วยไข่นะวางไว้แปะตีนเลย
น่ากินมากๆเลย
อีกครับ
เออ
เสื้อลืมเสื้อลืมบอกเสื้อหลงกัดน้ำแข็งไปหมดแล้ว
อยากได้มือเดียวสองคลิปวะ
ไปยัง
คุณทายพวกฮีโร่
<laughs> ไม่ได้มันเป็นแบบ
ได้เด้อ
เป็น
<laughs> น่าเกลียด
ตา
บอส
ย นอดใบไม้
โอ้ย
หากจริงเอ้ยเอาเอามาดูนะครับ อันจะใส่อันเหล็กค้างไฟนะ
สงสัย
เอานี่เข้าไปบัด
เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดน ถ่ายอันคลิปว่าซั่นเอากูก็ถ่ายนำอันอันความร่วมมือเนาะ
นี่นี่ได้สิบหกละ
ยังไงเขียวเขียว
มันสามารถไปแลกอันนั้นได้
ฮะ
เขียวเขียว
ด้วยนะพี่
นะฮะ
บ่ขี้ฉี่
ไปแลกเงิน
ว้าว
ไปแลกเงินสองหมื่น
มีฮอตหญ้าด้วยล่ะ
สิบอะ
โอ้ยขี้ฉี่แล้วครับ
อ๋อเรือมึงขี่หน้าเจ้าเลย
แซ่บ เอา
เรือมันฉี่เลย
เหลืองเหมือนอุจจาระเลย
ผมจะไม่กล้ากินแล้วนะ
สุกไปปะ
โอ้ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์ลืม เพลงมนต์แคน
ติดลิขสิทธิ์อยู่บ่
อะไรทาขี้นะครับโอเวอร์
อัน ถ้า
มีโอกาส
โอเวอร์แมนทาใคร
เมียน
ได้นะ
ถ้าขี้เพี้ยอีกนะท่าน
ทาขี้
พี่ขี้เพี้ยจากเห็นไหมเวลาเราหิวข้าวนะขี้เพี้ยเหลืองๆมันจะออกนะ ถ้ากูเคยเปลี่ยน <laughs> กูเป็นกระเพาะ
ว้าบก็โอ้โหเหลือง
อ่าอันนี้เราจะมาวางค้างไฟเหมือนเดิม
มาอีกแล้วก้อนหนึ่ง
พี่ก๊อฟไปขโมยมาจาก
ปาดแหละ
แหล่เอ็นนี่เอาอันนี้ท่าท่าไข่เลยนี่
ตาใครตาใคร
บ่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 นั่นนะกัน บ่บ่ได้ท่าให้เจ้าพญายคุณขอท่าพญายนี่
อ่ะน้ำเนี่ย
เอาเลยเอาเลยของมึงท่าเลย
เอาตาตา
มันเงียงเขาสิ บักแม่
โอ้ย เร็วเซียนแบะเซียนแบะ
เสียนแบบเร็ว
ไปเล่น วิธีบ้านๆก็ไปเองกินเองครับพี่เองกินเองไม่ต้องแบบ
ๆแม่น เออ เฮ็ดวิธีบ้าบ้านเกราะกาย สุกแล้วนะครับ อาจจะซีมให้ดูจากอันสร้างยังบ่
รู้
เออบอกสร้างยังไม่ให้
อ่า
จักแม่เอาตึกจอมหรือสร้าง
เออแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ป่ะ แซ่บอยู่กันป่ะ
ตอนนั้นศพพ่อแม่เอา
ไม่อยากที่บอกเอ้า
บอกว่าจอบมาโกน
บ่
อร่อยมากเลยครับ โกนผมก็บ่ได้
เอา
ตากล้องชิมนะ
โอ๊ะ
ให้ตากล้องกินหน่อยครับ
เอาตะข้องซีม
เอาตากล้องเอาแต่ใครอ๋อฮอน
พี่ตามึง เหี้ยเสียของบักนี่เขาให้ปิ้งจะดูเอาบี้ที่เมืองมาละ
โอ้ครับพี่น้องเมืองควันออก
มันหล่นหัวไหม
โอ้บักพี่ตานี่
อืม อืม
เอา จับไว้ดี
ครับ
ห้ามหลุน
กลมกล่อม
ไปแบ่ง
ใครกันแหละรสชาติอะไรกลมกล่อมครับ
นะ
ใช่ไหมครับ
กินกันเด้อ
อ๋อ
นะจับไป
โอ้ my god
หอมครับ กำลัง
เหลืออีกเยอะ
เอิ้นแล้วเนาะ
สุกเนี่ยไม่สุกเนี่ยกินไปเลย
<laughs>
มันไม่มีสีไม่สูง บอกให้เยิบออกไปไกลๆก็ไม่เยิบ
เออ จ้า
อร่อยมากครับอร่อยมาก
เดี๋ยวกูสิบอกได้ปะ บอกไหมครับ
อืมข้าวกับบุ้ม
เฮ้ยเอาเอาขนเอา
รสชาติคือแบบ
เอาท่าอีกไป
แป๊บแป๊บเดียวมีคนเอาขนมังกรมาแลกอะ
ให้ออกแบบกลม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 กินรสดีนะครับ
ถ้าของตัว อืมเอามาตรงท่าเลย
อืม ครับ
เสียของ
เหลืออีกเยอะครับเหลืออีกเยอะ ฮะ
แซ่บครับแซ่บ
อืมแบบแค่ปะครับ
แซ่บครับแซ่บครับ
บ่แซ่บเล็กเผ็ดครับ
เต็มสิบให้สิบเอ็ด ความเข้มเกินมากพด อืมครับครับ
เยอะกว่า
โอ้ยเบิ้งเซียนแบะให้ยังบุเดี๋ยวผมมาให้เบิ้ง
ครับ
โอ้ยประหลาดจริง
กินน้ำมันหอยโดนก็
ผมเลือกแบบซ้อนหนึ่งครับ
เหลืองกันแล้ววะ
เออสวยงามครับ
อืม
ว่าบนยุ่ม
อืม ก้อนกลมๆมันขี่โอ้บอแมน <laughs> ก้อนกลมๆมัน
มือขนมไงขนมปัง
อืมขนมปัง อืมเรื่องมันขี่โอ้บอแมนเรื่องมันขนมปัง
อาชีพเนี่ยไม่ได้ขายนี่
ยังไงครับ
ได้ขายอาชีพ
ผมเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขายอยู่ตลาด
ไม่ได้
ลาวลาวเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะ
บอก
เนาะมันเป็นไหมเนาะ
ไม่ได้ขายเนาะซื้อกลมๆบ่ได้
เออ
เออ เอางง
มีแนวซื้อกินอยู่เดะ
งง
ตำตำ
ตามห้องนี้ครับจี้ครับ
ให้เมียนตำเปียกเอาโอ้บุญ
พี่จะมีเนี่ยครับพี่จะเม็ด
บ่ได้นะครับหยุงหนึ่ง
สิบ สิบ
สิบ
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามเม็ดครับ
เบิ่งดูหั่น
อุ้ยเนาะ
แถวว่ามีปะ
เออเออปากโซวอโซวอดูเราก็หิวเด้
อ้าปากสวาวาซาน
ตำแหลกแล้วบอกพี่ครับ
ใส่บะเขือเลนครับ
ต่อไปจะใส่มะเขือเทศหรือบ้านเรียกบักเลนนะ
บักลินนะครับบักลิน
ตำโอ่มึงก็เฮ็ดลงเพจมึงทำแม่ตำมะละกอตำมะขุงต้องทำอย่างนี้มึงก็ว่าไป
อ่าตำอย่างนี้ครับเอาตำอย่างนี้เอาตามเออใส่
เออใส่บักเลน
ใส่ใส่บักลิน
แต่ยามยายยงไปเกี่ยวเขา
ใส่บักลินครับใส่บักลิน
ใส่บักเลน
อ่าใส่บักลินจักหน่อยนะครับ
มึงก็มาลงยาม
สามสี่หน่วย
ลงยันเลยไป
ลงเงี้ยเอาโอ้ยได้เด้อ
เออได้เลยถ้าอนุญาตแหละ
ชีวิตชาวบ้าน
อืม
ชีวิตชาวบ้านงานศพนะครับ
งานศพอันบ้านเซิบ
ตำบักเลียนแล้วใส่ยังครับตำบักเลียนแล้วใส่ยัง
อันต่อไปจะใส่
เอาเอาไฟติด
บักบักนาว
บักนาวหรือมะนาวภาษาไทยเรียกว่าบักนาวอ๋ออ๋อ ไฟมันเป็นจังซั่นล่ะ
ภาษาอังกฤษไงเรียกว่าอะไร
มะนาว
เมลอน
เมลอน
เอ
ใส่เมลอนลงไปครับเมลอน
อันนี้เมเมลอนน้อยนะไม่ใช่เมลอนไง
อันนี้ อันนี้เมลอนอัน
เฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดแซ่บ
จิ๋ว เขาจะใส่บักนาวจากเปียงครับ
สองเปียง
สองเปียงครับ
ในพระธาตุน่ะลงเบิดโลดหั่น
สูบไปได้ครับสูบไปได้กักครับ
ที่ ลงมาเบิดโลด นำ
นี่ครับอันนี้บักฮุงครับ
เบิดหั่นโลด
เออตำเบิดหัน
ตำต้องตำเทอละโคกเด้จังสีแซ่บเด้พ่อใหญ่
เออที่เดียวโลด
เอาอีไดแม่
ตำเบิดจั่งใดบ่ค่อยตำเนื้อ
แมน
บ่ค่อยมาตำลีลา
อันนี้ก็ใส่ปลาแดกครับปลาแดกก็ยังครับไม่ต้องบอกแล้วครับเพราะมันบ่แซ่บ
เอา แดกเน่าบ่
โอ้ยหน้าตาก็บ่เป็นแต่แดกแล้ว
แต่บ่เป็นตาแดกว่าซะ
โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่
เอาตำ
หืมเซียน
เปลี่ยน
บี้ กับเซียนกาแฟ โอ้เซียนบ่คงกับเซียนไงเป็นแต่แซ่บไงครับพี่น้อง
บ่ต้องใส่เบิดเด้
บ่โอ้ท่าโอ้ยมาแต่เซฟไทยแลนด์
เห็นเขาเฮ็ด
เซฟกระทะหลุดนะ เอ้ยเซียนตำบักฮุงโอ้เอาตำเอ้ย โคเล่เข้าไป
โคลีโคลี
เออหน้าตาก็เป็นจะแซ่บแล้ว
ยอกเข้ากันไหม มาอีก ขาดยังบอกเอาตอบมาซิมดู
ให้ให้ตากล้องนะครับ
เออหน้าตาก็เป็นจะแซ่บแล้ว
ไปซิมมึงเด้อ
ไปกล้องไปชิมแบบเอออืม
อืม ไปยังวะ
เป็นรสชาติจังเลย
เอาน้ำปลามาดู
น้ำปลาใช่ครับ นี่น้ำปลา บ้านนี้ตำบักหุ่งกี่ทีบ่น้ำปลาแดกบ่มี เช่นกาแฟตำบักหุ่งกี่ทีครับ ใช่ปลาแดกบนน้ำบ่มีปลาแดก บอสประทาน
หน้าตามาไม่รับประทาน หรือบ้านเฮามาไม่แดก
เอ้ย
บักบี้ตำนะโคกนี้
ไข่ปรุงกู <laughs> โอ้
เอาบ่วงไปแล้ว
บ่เป็นตาแดก
เฮ้ยปลาเขากิ้งเฝ้าเด้อ
อ่ะของกี้ใหม่แล้วป่ะครับ เบยมาเบิ่ง
ออกออกออก
เขากี้เข้าบัดนี้ครับ
ซาไปนั่งฝั่งนู้นซะ
เบ ย
อืมพร้อม
บู๊ยเรื่องมันขี่โอ้แม่นเรื่องเรื่องมันเขากี้อู้หอม
อันนี้เด็ดได้เลยเนี่ยพ่อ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 
เอาไปนี่ได้แล้วครับ
มาดูนะครับหน้าตา
โอ
น่ารับประทาน้
ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับขอถ่ายรูปก่อน หนึ่งเออเออตอนบีเออเนี่ยบีหนึ่ง โอ้ย
มาเอาสาดมาปู
โอ้
ว้าย
ย
สว
โอ้ยสาดดึง
สาดเด้ง
ว้าใครรับมุกก่อน
ว้ายตกเต็มแป้
โอ้ย สาดดึง
สาดเด้งมานะครับพ่อแม่
เปิดพ่อแม่น้อง
มาแบ่งมา
เปิด มาบ่กินบ่
มันสะ
กินได้ไหม
เปิดโอ้ยพี่น้องเอ้ยปอด
อืม
อืมควัน
มาดูนะครับนี่พี่น้องนี่
ไม่ร้อนนั่งอยู่ตั้งนาน
ดูครับดูครับ
บอกปากกู
ไข่ไม่สุกไข่ยังไม่ค่อยสุกครับ
ขึ้นมาเนี่ย
ไปขอเต็ม
พี่คนที่ไทย
คือสวัสดีใครปะ มาครับ เหลืองๆครับมืดแน่ครับ
เนี่ย
จุ่มน้ำปลาแดกน้ำสำหุงครับ โอ้ยพี่น้อง
เนี่ยเขาจะกินก่อน
อืม ติดเล็ก มากินครับครับพี่น้องทุ่มกันครับ
โอ้ยเปื่อยเปื่อยบอกเบิ่ม
ใช่ปะ
จับจับ
ขออยากกินก่อนเด้อครับพี่น้อง พี่ชิบ
อันบ่บ่ต้องนกเพื่อนเนาะ
เออ
เอานั่งเดี๋ยวนั่ง
เออนั่งนี่แหละอันเลยนะ
เอาจังซี่บ่
เออนั่น
เอาเอาเอา
บอส
เอา
เอาแบบนี้แหละเร็วปิดคลิปก่อน
เอาแล้วบ่
เออเอาหนึ่งสองสาม
มันเห็นจะซ่อนได้เนี่ย
เออเห็นหมดเลย
ไม่ยังบ่
เอา
อันเอาแล้วบ่
เออเนื้อเอาเริ่มเลย ไม่ได้ผิดเลยกันเอาเริ่มเอา
แม่งกูจิตอ่อนกูสิ ไอ้บอกแม่งซะ ไอ้บอกแม่งซะสู
เอาเลยเลยเอาเลยเลย
เออ เอาอีเดียบ่สิ
เออปิดคลิป
วางไหน
เอากะสำหรับคลิปนี้ก็จะเพิ่งได้กันไป
ครับ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว บอกแม่ง ว่าเมียง
เอาเลยเอาปิดคลิปเร็วเร็ว
โอ้ยกูบ่บอก
เร็วเร็ว
น่าตลกว่ะโอ้มาเบิ่งดิ
ไม่ไม่ตก
สำหรับเอาเอาแล้วบ่
อืม
ไปตัดเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ โอ้
เอาเร็วเร็ว
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เร็ว
ลูกน้องมึงหมอเมียมึงบอกให้ต้องหมอก่อน
เอาหัวกันเลยเร็วเออบรจบในคลิป
โอ้โห โอ้ยบอกแม่
เจ็บท้อง
เอาจบเร็วเร็ว
เออสำ
ไม่ สอง เอกสอง
นั่นนั่นมาเลยบ่
นะอาบน้อยแล้ว
บ่เอาดิ
อันนี้สองอ่ะ
ทำเบิ่ง
สาม
บอกแม่งหนานี่แม่กับบักบีหันหน้านี่แม่งแกนี่ขอฝากช่องเซียนโอมด้วยครับขอบคุณครับ
กดแล้วถูกกดซับสไครต์อย่าง
เอา บ่ปิดเด้บัด
ฝากกดแชร์
เอา แดะ